อุ้ย <laughs> ผลักกล้องตัวเองกระเด็นกระดอนเลย กางเกง4-5ส่วนผ้าป้ายส้มจ้าหรือกางเกงคาปิกางเกงแม่บ้านนะคะ รุ่นนี้ขายดิบขายดีคุณพี่ 2,500 ราคาแบบโปรเมื่อก่อนขาย 2,900 นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ให้ราคาแบบถูกมากพี่ 2,500 ป้ายส้มในตำนานเหมือนเดิมคาปินะจ๊ะ คาปิคาปิ อุ้ยตัวแรกก็สีเจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดมากนะคะ 2,500 ใครเอารีวิวพิมพ์รับรีวิวอู่ไม่กริบลูกค้า ลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมลูกใหม่ไม่รวมค่าจัดส่งครับอุ้ยดูดีใหม่มากเลยแพ้เธออวดความใหม่เซ
อืม เป้าเป้า
แบบอวดความแบบ เนี่ยลูกค้า
อ่ะ
อวดความแบบความสวยใกล้ๆหน่อย 2,500 นะคะ45 โล140 ตัวบวกลบคุณพี่ต้นทุน
ด็อกเกอร์จ้า
ตกตัวละ10 กว่าบาท ต้นทุนคือเขาถูกนะพี่ แล้วผ้าเขาสะอาดดูดิ ให้อยู่ใกล้ๆได้เลยอ่ะ พี่ขาย50 บาทยิงยาวไปเลย50ทั้งร้านโอ้สบายสบาย
ยิงยาว
ขายง่ายขายคล่องดูสิ อุ้ย น่ารักอ่ะ ผ้าสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยไซส์กำลังดีรุ่นนี้ขายง่ายนะคะขายได้ทั้งปีเลย ไซส์แบบกำลังพอดี แม่บ้าน ชอบมากนะคะตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดกลางคืนขายได้ทุกตลาดพี่ ไลฟ์สดก็ได้ ขายในอินเทอร์เน็ตขายได้หมดนะคะรุ่นนี้ขายดีจริงๆ โอ้ยสีขาว ขาวเจ้า รีดก็ดีไม่รีดก็ได้คุณพี่ <laughs> เนี่ยน่ารักเนาะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักอะ สกอตแดง
ลายสกอต ดูดิสีขาวก็ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง เนี่ย งานดีค่ะลูกค้าใครซื้อเยอะลดได้อีกนะคะใครจะเหมาแบบ30 40 50ลูกทักมามีของนะจ๊ะ
ดีนะเนี่ย
ลีนหุยสีแบบละมุนมากเลยแพท
สีสวยอะ
สีเขาโชว์หน่อยสีเขาเรียกสีอะไรอะชมพูอะไรอะ
สีชมพูแบบกะปิอะไม่ใช่ชมพูกะปิอะแต่ชมพูสวยอะ
สวยลูกค้าตัวนี้สวยมากลีตัวนี้ อิฟไว้ก่อนถ่ายรูป
ดูดิอันนี้ก็ทรงน่ารัก
มีเอวยืดด้วยแล้วก็เอวกระดุมด้วยเขามาคะกันนะคะ ป้ายส้มเขาจะคะมาให้เลย ทั้งเอวยืดและเอวกระดุม
ของแท้ต้องมีแมวเดินผ่าน
ดูสิตัวนี้มีปักด้วยของแท้ต้องมีแมว งงมากผ่านทุกคลิป
แต่ หรือว่าขาย ไม่ได้ขายเสื้อผ้าขายแมว
ตัวนี้ป้ายยังห้อยอยู่เลยจ้า ใครเอารีวิวพิมพ์ได้เลยได้ทุกตัวใครจะเอาลูกใหม่สั่งได้เลยของเพิ่งมาลงนะจ๊ะ ตู้ป้ายส้มมาเนี่ย ของใหม่มาแบบรัวๆเลยจ้า ผ้านิ่มลูกค้าผ้าคือใส่สบายนะ ผ้าดีนะคะ เนี่ยฉันชอบทรงแบบนี้ทรงคาโก้อะพี่ของผู้หญิงใส่แล้วเท่ใส่แล้วสวยนะ ลูกค้าชอบบอกว่า
พี่เจนพี่เจน
ขายง่ายนะคะ นี่ตัวนี้ลายดอกสวยมาก ชอบจัง สวยๆทั้งนั้นเลยคุณพี่เนี่ยทรงคาโก้มาอีกแล้ว โอ้โหใหม่กริบ คุณพี่จ๋า ใหม่แค่ไหนดูสิยังไม่ได้ใช้เลยตัวนี้ อะไหล่กระดุมยังอยู่เลยค่ะอุ้ยสวยว่ะ ผ้าสวยมากเลย โอ้ย เนี่ยมันจะมีทรงคาโก้อย่างเงี้ยพี่ หนูเห็นลูกค้าหนูใส่สวยมากเลยนะ มีหลายตัวเลยเนาะ เนี่ย ป้ายนี้ขายง่ายนะคะ ขายได้ตลอด 4-5 ปีแล้วเนี่ยพี่ขายมา เนี่ยสีขาวก็ขาวจั๊วะเลย 2,500นะคะได้ประมาณ140ตัวบวกลบเลย ต้นทุน10กว่าบาท ขาย50สบายไม่ต้องคิดเยอะเลย อุ้ยลีอีกแล้วจ้า
ป้ายนี้สวยสุด
ลีขอบคุณค่ะคุณพี่ จัดได้เลย จริงๆใครขายกางเกงรุ่นนี้นะขายได้ทุกคนเลยพี่ลูกค้าหนูใครสั่งไปขายได้ทุกคนเลยนะ เนี่ย มันขายได้ตลอดเลยไง อุ้ยเนี่ยดูดิ สวยวะ ขายได้หลายกลุ่มอ่ะพี่กลุ่มแม่บ้านบางทีพนักงานออฟฟิศเขาก็ใส่กันนะเนี่ยแพทเหมือนแพทใส่นี่ว่ะ วันนี้แพทก็ใส่แบบ5ส่วนเนี่ย
มันก็สบายไง
ใส่น่ารักนะลูกค้า เพิ่งเตือนเหรอ ถ้าเพิ่งเตือนนี่ช็อกเลยนะ จะครึ่งลูกแล้วเพิ่งเตือนเนี่ย
<laughs> จะปิดไลท์อะ
เนี่ย <laughs> สีขาวขาวจั่วเลยค่ะ โอ้โห
ลมจ๋ามาหน่อยลมลม
<laughs> รุ่นนี้นะคะมีราคาพิเศษให้นะคะ บางคนนะพี่ขายดีบางคนบอก สั่งที10ลูก10ลูกนะคะ มีราคาพิเศษทักมาคุยเลย ซื้อลูกเดียวก็คุ้ม 2,500 นะคะ ดูสิโอ้ยฉันชอบเนี่ยป้ายห้อย ผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะลูกค้าจะสังเกตดูได้เลยเนี่ย
ดูสีดำตัวนี้ดิ มีแบบความแบบ
อุ้ย เป็นในนี่เหรอ
ดอก
สวยวะ ใครชอบลูกรีวิวก็รับลูกรีวิวก็ได้ อุ้ยเขียวเหนียวซับมาก ลูกค้าเขียวของจริง
กล้องไม่เขียวเลยว่ะ
เขียวเขียวสดมากเลยอะ
กล้องซีดอะ
เฮ้ย เขียวขนาดนี้ โทรศัพท์หนูเนี่ยนะเห็นปะเมื่อวานพอเทียบกับของไอ้แคร์เห็นปะ ไอ้แคร์ถ่ายได้แต่ของหนูอะแม่งไม่สู้แสงว่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่สู้แสงหรอกพอเจอแสงแล้วมันแบบปรับให้เองอัตโนมัติ
ดูสีขาวดิ
เอ้า อ๋อลูกค้าชุดนอน ลูกค้าชุดนอนมาไอ้เบนซ์อยู่พอดีเลย
มีความ <laughs> อะไรยิ้มเลยอ่ะ
ลูกค้ามาเอาชุดนอนแล้ว
เน้นต้องเดินกลับ
เขามาเอาเหรอ
ลูกค้ามาเอาชุดนอน
เหรอ
อะ
เขามาเอาเหรอ
เอาชุดนอน เบนซ์ลูกค้าชุดนอน
ยังไงพี่เลย
พี่ตั้งแต่เช้าลูกค้ามากันแบบไม่หยุดเลยนะวันเนี้ย
ไปหยิบบินพี่เบนซ์
วันนี้หน้าโกดังแบบคึกคืนมากเลยนะ ลูกค้ามาตั้งแต่เช้ายันมืด เนี่ยลูกค้าดูสีนะสีสดมากเลย
พี่เอเดี๋ยวพี่บอกกูมากินน้ำก่อน
<laughs>
คุณเมย์พี่เจไปตลาดใช่ปะ ไปตลาดปะ
พี่เจนไปตลาดว่าวันนี้
ไปโอ้ยทุ่มนึงอะ ตลาดอะ
ไอ้เบน
5 โมงเย็นเขาเก็บของกันแล้วตลาดที่รีบ
เฮ้ย
โอ้ยสวย
ติด
ตัวนี้สวยค่ะลูกค้า
ลูกค้ามาไง
ใครรับรีวิวนะได้ทุกตัวนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยอุ้ยดูตัวนี้สิ
มาโก้
เก๋ วะ รีวิวส่งฟรี
เราพร้อมคัดสรรความอร่อยส่งตรงถึงบ้านรวมสุดยอดอาหารร้านอร่อยจากทั่วประเทศไว้
ของเพิ่งมา
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
คือจริงๆอ่ะ ตอนก่อนร้านหยุดสงกรานต์หมดเกลี้ยงเลย ลูกค้ามาหน้าโกดังก็ไม่ได้ของนะคะ เราเพิ่งลงกันหลังสงกรานต์นี่เองนะป้ายนี้นะคะ อุ้ยอ่ะ เนี่ยลูกค้าผ้าสะอาดรีดนิดเดียวพอนะคะบางคนไม่รีดด้วยนะลูกค้าหนูอ่ะลูกค้าประจำท่านหนึ่งนะ ไม่รีดเลย ขาย50 บาท
ก็ขายไวไงขายเลยราคาเนี้ย
โอ้ย ไม่เขาก็ขาย50นะเว้ยแพ้
ไม่แต่ว่า50คือถ้ามันคือผ้าสะอาดไงอันเนี้ย
แล้วเขาไม่รีด
คืองานสะอาดก็คือ
เดือนหนึ่งเขาใช้ร่วม20 ลูกอ่ะ
แต่คนที่มี
เขาไม่รีดนะ <laughs> เขาไม่รีดด้วยเขาขายเลย50ตัวนี้แก๊ปเนี่ย
50 2 ตัว 100
ตัวนี้แก๊ปค่ะ
ต้อง59 2 ตัว 100ดีเนาะ
จริง ขายแบบไม่รีดยังขายได้เลยอ่ะ มันเดี๋ยวมันคลายตัวไงแต่บางคนเขาบอกว่าแบบอุ้ยพี่อยากรีดแล้วมันขายง่ายมันสวย
อืม
ก็รีดได้คุณพี่
ดูตัวนี้ดิ Banana Republic แม่งกางเกงแม่งทรงแบบ ทรงดีมากเลยอะ
รีดไม่ยากรีดนิดเดียวก็เรียบแล้วผ้ามันไม่ได้แบบว่าไอ้นี่นะผ้าไม่ได้หนามากแบบผ้าแบบ ใส่สบายดูดิ โอ้โหสดสดพี่ดู ความใหม่นะคะ รีวิวสดสดใหม่ๆรีวิวให้ดูทุกตัว ตัวสวยตัวไม่สวยให้ดูหมดนะคะ
เฮ้ย
สวยมากสวยน้อยให้ดูหมดพี่ โอ้ยผ้าคอตตอน ผ้าคอตตอนผ้าลินิน นะคะ พี่เจน
เฮ้ย
พี่เจเป็นฆาตกรพี่เจเป็นฆาตกร
พี่เจนโยนมาใส่มุกเลย เพิ่งเห็นของแคร์ บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวงวดนี้เอาอีกแล้วมันเพิ่งออกไปนะเว้ย
เออ เอาก็ที่มุกบอกตอนนั้นนะ
ว้าย พี่เจน พี่เจน
อุ้ยโดนบล็อกแน่เลยไป
อุ้ยขอโทษค่ะลูกค้า โอ้ยพี่เจนเอาอะไรมาใส่หนูเนี่ย
แสบแขน
พี่เจเอากิ้งกือมาใส่หนูทำไม
คืออะไร
ไลฟ์อยู่กิ๊กกือ ลูกค้าตกใจหมดขอโทษนะคะลูกค้าพอดีตกใจนึกว่ากิ้งกือ ลูกค้าใครจะเอารีบสั่งเลยนะพรุ่งนี้ส่งของนะคะ
โอ้ย
ตกใจ แล้วพี่เจก็รู้นะ พี่เจน
รับมาเต็มแรงเลย
พี่เจนเดี๋ยวเขาไม่ตกใจไอ้หนักกว่านี้พี่เจนแขนสุดนะขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะ
แขนหัก
ก็โดนเตะเมื่อกี้
ตัวนี้ลายจุดน่ารักมากเลยค่ะ ป้ายห้อยดูดิลูกค้า รุ่นนี้ขายได้ทั้งปีไม่ผิดหวังอุ้ยใหม่มากเลยเนาะ แพทเราไปเปิดร้าน นั่งขายข้างทางเดี๋ยวไว้
อืมก็มีละเว้ยร้านตรงนั้นนะขายข้างทางแต่ของก็น่าจะขายออกไม่ดีอ่ะ
50 บาท 50 บาท 50 บาท
ฝุ่นเกาะเต็มเลย
เขาไม่เอามาซื้อเราเลย
คู่ใจ
เออเลทำเลแบบ
แก๊ปค่ะ
ฉุกเฉินช่วยได้
สวยอีกแล้วสีฟ้าน้ำทะเล ฮะ ลีเหรอ ฮะ แก๊ป โอ้ <laughs> แบรนด์ก็มีนะพี่แบรนด์มีให้ลุ้นอยู่แล้วนะพี่เอาไปเปิดลุ้นกันได้ ใครไม่อยากลุ้นก็เอาลูกรีวิว
โคลัมเบียก็มาว่ะ โคลัมเบียจ้า
ใครดูลูกค้าฝั่งนู้นพี่เอเหรอ
ก็ต้องพี่เอกับเบนซ์แหละ
ไม่เห็นเบนมันเดินกลับมาเลย
เรียกไปข้างในหรอ นี่ไงแค่3 คนลูกค้าคนเดียว
ไม่พี่เมฆอยู่นี่
ค่ะ
พี่เจมองไม่เห็นพี่เมฆเลยเหรอ
อ่ะแพทวางก่อนก็ได้
เปิดขนาดนี้
อ่ะ
มาจ้าโอ้ยชอบเนี่ยชอบสีเนี้ยสีเขียวแบบ
บูลลี่นะเราอ่ะ
เขียวอ่อนเขียวอ่อน
โหสีเขียว
เขียวเหนียวซับ
หนูต่อยเลยนะ
เดี๋ยว พี่เจนมันตกใจจริงๆนะเว้ยหนูนึกว่าแบบกิ้งกือมาเลื้อยอยู่ที่แขนเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่เจเดินมุกตีเดี๋ยวโดนหนูต่อยเลยนะ
ป้ายวางหน่อยเร็ว ป้ายอยู่ไหนจ๊ะ
ไซส์ดีไหมคะหรือว่าเล็ก
ลูกค้าไซส์ดีมากไซส์คือแบบ28 ถึง 38บวกลบ
ใช่ใช่
ไม่เล็กไม่ใหญ่กลางๆไซส์แบบ ไซส์ที่ขายง่ายและขายแบบคล่องนะจ๊ะ
พี่เจมือหนูกำลังจะทำงาน
โอ้ยลูกค้าไหลต่อไม่ไหวแล้วขำ <laughs> อ่ะ ใครเอาลูกนี้แคปหน้าจอ 2,500 บาทส่งฟรีลูกรีวิวลูกใหม่ไม่รวมส่งนะลูกค้า เฉพาะลูกรีวิวนะคะแคปทักแชทได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ